สวัสดีครับ วันนี้สิเฮ็ดเมนูอิหยังน้อ มื้อนี้คือหอมแท้
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายอูสิพามา ก้อยค่ะ ก้อยปลาตะเพีย
ก้อยปลาตะเพียน
นค่ะ อันนี้เขาก็ฟักละเอียดไว้แล้วค่ะ แต่ว่ายายอูสิมาคั้นน้ำบักนาวซะก่อนค่ะ
น้ำบักนาว
เขาก็เอาเกลือใส่นิดนึงแล้วก็เอาใส่น้ำบักนาว
ครับ
เขาคั้นน้ำมันออกแล้วน้ำมันเราบ่ได้เอาถิ่มเลยค่ะน้ำเอาสิมาใส่หม้อซุป
ครับ
มันก็สินัวค่ะ
อืม เฮ็ดเป็นน้ำซุป
แม่นค่ะ ปั้นแล้วแล้วจ้าบาดนี้ ปั้นแล้วแล้วน้ำเขาก็สิเอาลงหม้อเด้ค่ะ น้ำก็สิเอาไปใส่หม้อ คันเราปั้นแล้วแล้วเราก็สิเอาไปใส่หม้อนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดกันเลยค่ะ สิเอาลงไปใส่หม้อนี่ล่ะค่ะ เวลามันสุกมันสิฟูขึ้นมาค่ะ เด้ น้ำที่เราปั้นออกจากปลาค่ะ เอามาใส่หม้อ พี่น้อง อันที่ปลาที่เรา ปั้นลงไปในน้ำถ้ามันสุกแล้วมันสิลอยขึ้นมาจั่งซี้ไหมค่ะ จ้า สุกแล้วมันก็สิเป็นหน้าตาจั่งซี้ค่ะ มาปรุงกันเลยจ้าบาดนี้
ไปเลย
ผงนัวคะ
ผงนัวคร่ับ
พริกป่นค่ะ
คนก็แล้วแต่ผู้มักเผ็ดบ่เผ็ดล่ะครับ อันนี้ข้าวคั่วครับ
ข้าวคั่วค่ะ
ข้าวคั่วหอม คั่วเองเด้อครับข้าวคั่ว
ข้าวคั่วบักพริกเฮ็ดเองค่ะ จักหน่อยก่อนค่ะ
<laughs> คน สูตรนี้สิเป็นสูตรพิเศษ
<laughs> สูตรยายอุ
<laughs> ยายอุ ยายอุสิใส่อิหยังล่ะพิเศษ
สูตรยายอุเลยค่ะ
ใส่เข้าไป
ตามด้วยนอข่าค่ะ
นี่เป็นมะพร้าว
ค่ะ
ข่าหั่นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ข่าหั่น พวกต้นหอมผักชีอิหยังนี่ล่ะครับ
ค่ะ ใบบักกูดใบบักเวอร์ไป
ใส่ลาบนะครับ
เติมนิดนึง แล้วก็มีผักชีค่ะ ผักชีแล้วก็หอมเปรย์ต้นหอมค่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยค่ะ จกเล็กจกเล็กจักหน่อยก่อน
หอม หอมข้าวคั่วมาแล้วครับ
อื้อหือ
อันนี้จะเป็นก้อยแต่ว่าเฮ็ดเป็นสุกล่ะครับ
ก้อยแห้งๆเลยค่ะ
มันจั่งบ่ อ่า นี่เนาะครับเนาะ อันนี้เป็นก้อยใส่บักกอก ก้อยปลาตะเพียน
ค่ะ ใส่บักกอกเด้อค่ะบาดนี้
กอก
นวดเอาเนื้อมัน
<laughs> น้ำลายไหลคือเก่าล่ะครับ หิวข้าวแล้ว
กินเที่ยงเลยค่ะ
ครับ เป็นเมนูช่วงหน้านี้ครับ สิเป็นแบบมีบักกอก เราก็สิก้อยปลาอิหยัง แต่ว่าเราเฮ็ดเป็นสุกเด้อครับเด้อ จั่งสิบ่ท้องเสียหรืออิหยังจั่งใด ก็แล้วแต่ผู้มักล่ะครับ <laughs> เออผมก็สิเฮ็ดอ่าประมาณนี้ล่ะครับเฮ็ดให้มันสุกมันสิแห้งดีนะครับอันนี้
ก้อยแห้งๆค่ะ ก้อยแบบแห้งๆ
อืม
มีสูตรเด็ดอีก่แล้วค่ะสูตรเด็ดอีก
ก็แซ บ <chuckles> อันนี้สิใส่น้ำ
ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ
เออ นี่อูสิใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยครับเพราะว่าเป็น
ค่ะ น้ำปลาร้าเด้อบัด
ก้อยปลาแบบ แบบบ้านเรานะครับ
ก้อยแบบบ้านๆเราเลยเด้อค่ะ
ครับ หอมกลิ่นอ่าบักกอกข้าวคั่วน้ำปลาแดกหน่อยหนึ่งเนี่ย
ข้าวคั่วใส่กันเครื่องเทศอืม
หอมหอม หิวข้าวแล้วตักตักตัก <chuckles> อิ๊วเป็นตาแซ่บครับ
ค่ะ
ก้อยปลา
เบิ่งแหน่พี่น้องจะแซ่บคักบ่
เออก้อยปลาใส่บักกอกครับ อันนี้เป็นต้มหัวปลาเด้เนาะอันนี้
แม่นต้มหัวปลา
ที่เป็นน้ำซุปโอ้อันนี้
หัวปลาที่เอาเนื้อมันมาใส่นี่
ต้มหัวปลาอันนี้ครับสิมา เราบ่ได้เอาถิ้มนะครับน้ำที่คั้นออกก็เอาใส่ในนี่เด้อครับเด้อมันจะนัวดี
ค่ะ สินัวมากๆเลย
ครับต้มหัวปลา
นัวแซ่บเลยเดะนี่
ต้มหัวปลา
ค่ะ
ครับสิกินกับ
ปึ๊บ
ก้อยปลา
ลงไปค่ะ
หน้าตามันก็จะมาคู่กันเด้ครับ
หน้าตาก็สิประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้แหละครับนี่ก้อยปลานี่จะเป็นต้ม
หอมหอม
น้ำซุปปลานะครับเป็นหัวปลาที่เราเฮ็ดนะครับ
แม่นค่ะนี่
ปลาตะเพียน ครับ
เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง
ครับ
นี่ล่ะค่ะสิออกมาเป็นแบบนี้ล่ะค่ะก้อยปลาสูตรยายอุ
ครับหน้าตา
ก้อยปลาตะเพียนแบบแห้งๆ
<chuckles> ครับแห้งๆใส่บักกอกแซ่บๆครับขอบคุณคร
ค่ะ อันนี้ก็น้ำซุปมัน ค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ
ับมากินนำกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ